สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโนนข่า ตำบลโนนข่า อำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นครับเมื่อนี้สิพามาเบิงบรรยากาศหน้าเวทีรู้สึกว่าแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นมาจับจองที่นั่ง ตั้งแต่หัวค่ำแล้วเห็นสาดทำทายอยู่นะ <laughs> เต็มสนามแล้วนะครับ นี่ อ้าวอันนี้พี่ๆแม่ๆแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้คือมาแต่เว้นแท้
โอ้ยมาจองหมังนั่งจ้านี่ทาอยู่นี่ใต้รถรถท่านเนี่ยออก
อ๋อ <laughs> โอ้แสดงว่าถ่ารถออก
ทารถออก
รถออก
เอ
อยู่หมังนี้นี่
ออย่าฝ้าวหมุนไปขวางรถเด้อ <laughs> อันโซเฟอร์เบิ้งเบิ้งแฟนคลับก่อนเด้อ
โอ้เปิดท่านเนี่ยออก
เออบีบแต่ปีกๆจักหน่อยนะอันเฮามาไก่บ่ครับมื้อนี้
จ้า มาจากบัวใหญ่ค่ะอำเภอบัวใหญ่โคราชจ้ะ
บัว อ๋อบัวใหญ่โคราช
ประมาณ 40 โลพุ่นละจ้า
40โลทราบข่าวทางใดครับคือรู้ว่า
แฟนเพจจ้า เป็นแฟนเพจไอ้บอยสิริชัยจ้า ใจเกินร้อย
เอามากหม่องใดคือได้อันไก่ปานใดคือน้ำมาใน
โอ้ยก็มักบอยสิริชัย
<laughs>
แอน
พอดี
เออ
แอนอรดีกับมา
มักค่ะติดตามกันมาเรียนแถวนี้มาเบิ่งตลอดละจ้า
ขันอยู่ในไกลๆสามและรัศมี50
จ้า
30 โลเนี่ยเห็นบ่ค่ะ
จ้า
50 60 โลกับไปคือเก่าล่ะ
ห่อเขามากินพร้อมบ่หรือว่า
บอมากินทางนาเลยจ้ะ
กินข้างหน้า
ฮอตะเหล่ามาครับ
<laughs>
ผู้ใดเห็นว่าเพิ่นจองค่ะเพิ่นญาติสากันแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพี่น้องเออญาติศาสตร์กันแล้วเออ
พี่
ญาติศาสตร์กันแล้วพุ่นมาเออ
ต่อไปผู้ใดสนิท
<laughs> สวัสดีครับอ้าวทางนี้จองแล้ว
ตาม
ระวังล้อรถเด้อเออ
โอ้ยบ่ยานจ้า ใจรักใจรัก
<laughs> คือบ่ยาน
จ้า บ่ยานดอกมากบอยแอนเนาะ
อันโซเฟอร์เบิ่ง แฟนคลับเด้อผู้สิเหยียบเด้อ
ว้ายสิดึกไผมาเถอะ
มาไก่บ่ครับแม่
มาน้ำกันจ้า
มาน้ำกันโอ้แต่ว่าจองไว้คนละฟัง
นี่ละนี่ละเจ้ามาใกล้กันนี่ละจ้า
เออ
จ้าว่าอ้อมรถไว้เลย อ้อมรถไว้
เขาแรงกลับมากินหนาหานเลยครับอันนี้กลับมาแต่บ่ใหญ่ติแม่
จ้า
มาจากเมืองพ้น
มาจากเมืองพ้นมาหลายคนบ่ครับมื้อนี้
มาหลายคนคุณเดศาสตร์ ผืนเจ็ดผืนคนน่ะ
จองไว้ถามหมู่
จวงไปถามหมู่เขาเดี๋ยวสัตว์มันจะเสียฮะ
<laughs> พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อย่ามารักษาคุณยายเด้อเพิ่นมาจองแต่เว้นแล้ว
ผู้ใดดอก
เบิ่งก้อนหินนะเด้อรักนะ ก้อนหินไงด้วยก้อนหินน่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ได้หมองนางไป
ได้เลยจ้าหมูสองเห็นแล้ว
จองนี่บ่
จ้า
เบิ่งดีๆจำมองดีๆเด้อ มาหอดเสียเด้อ
จ้าผู้เขียนชื่อยังดี
สวัสดีครับเอาทางนี้ก็นอนเฝ้าศาสตร์ ทางนี้ก็นอนเฝ้าศาสตร์
บ่แม่นเด้ค่ะ มาแต่ไกล
มาแต่ไสแม่ ปะไทย ปะไทย จักกิโลครับจากนี่
จักเหลือปานนี้
จักชั่วโมงครับ
ประมาณ 30 กิโลอยู่แล้ว
30 กิโล
30 กิโล
มาหลายคนบ่แม่
อันเอาสาดมาปูให้ถามหมู่เพิ่น เพิ่นสิมาทีหลัง
อ๋อ เข้ามาล่วงหน้าก่อน
มาอีกสองคัน
มาอีกสองคัน
จ้า
นอนเฝ้าเลย ย่านสาดเสีย อันนี้มาจากจักโมงนี่แม่
มาฮอดว่าหั่น
มาฮอดว่าหั่น ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงนะครับ 5 โมงได้อยู่
โอ้ ห่อข้าวมานำเดี๋ยว
ห่อข้าวมาพร้อม
จ้า
อันพวกแม่ทราบจากช่องทางใดคือรู้ว่ามีหมอลำใจเกินร้อย
โอ้ย ก็คนติดตามกัน
โอ้ เบิ่งตลอด เบิ่งในโทรศัพท์
แม่น รถด้วย
อันยับเด้อแม่เด้อ <laughs> เพิ่นกำลังขนย้ายรถพี่น้อง
ตามโทรศัพท์ กับเพิ่นมาเล่นไกลๆ อ้าว มื้อนี้ก็ไปหมด
ไปเบิดบ่
จ้า
มักหม่องใดใจเกินร้อย
มักเบิด
เบิ่งแล้วเป็นจังใดแม่ ดีเห็นบ่ครับ
ใจ
มักอีหยังแบบว่าเฮามาเบิ่งแล้วเฮาจำได้ที่สุดเลยโชว์ใด มักหัวหน้าฟ้อนงาม มักแฮงกันบ่แม่ฟ้อนนี่ โอ้ย เอาไกลปานนี้สิเห็นบ่ล่ะ สิบ่
เอาเพิ่นปูเต็มแล้วเนาะ
มาทีหลังว่าทันเขา
เออ
ไม่ใช่บอยแล้วเฮ็ดดีเด้ล่ะ
แม่นบ่แม่
ก็มีแอน แล้วเฮ็ดฟ้อนดี โอ้ เสียงดีสุคนเนาะ
อันบัดนี้อันไอ้น้องเพชรกับน้องพลอยบ่ได้มานำ
บ่ครับแม่ มื้อนี้บ่ได้มา
โอ้ย ตัวหัวอยู่นำโทรศัพท์อยู่
แม่นบ่
เอามาเว้าดีคักเนาะ เอิ้นมือเจ้าแหม
ติดตามตลอดแม่นบ่แม่
ติดตามตลอดเลย
สุดยอดนะครับ ขอบคุณนะครับ ไกลๆ ปานใดก็มาให้กำลังใจคือเก่า เดี๋ยวไปเบิ่งจุ่มพุ่นก่อน ไปเบิ่งทางพุ่น ไปเบิ่งเจ้าของเนี่ยเด้อ อยู่เพจบอยศิริชัย เพจบอยศิริชัยครับ อันนี้ต้องขนหยังก่อ ขนก้อนดินออกมาครับ
แม่น ไอ้อันนี้มันเป็นนี่อย่างนี้ ตากล้องคนบ่เนี่ย
อันนี้เป็นสายแล่นบ่ สายไฟเพิ่นจะครอบไว้ครับ ไม่รถเหยียบ สอดแจ้งครับ อันนี้หยังน้อนี่ เจ้าภาพ เอาเจ้าภาพมาหลายหม่องแท้น้อ เจ้าภาพ เจ้าสาว เอามีฮอดเจ้าสาว
เจ๊สาว เจ๊สาว
โอ้ เจ๊สาว อันนั้นก็เจ้าภาพ อันนี้ก็เจ้าภาพ
เจ้าภาพเบิดนี่แหละจ้ะ
อันนี้ทีมงานเจ้าภาพเหรอครับ
บ่จ้า เดี๋ยวทีมงานเจ้าภาพ แล้วกันเนี่ยก็ล่ะ FC
อยู่ไกลบ่ครับ
กรุงเทพฯ จ้า
กรุงเทพ
เออ บ้านอยู่นี่แหละจ้า บ้าน
อ๋อ มาเอาบุญพร้อม
อันนี้มาจากอุทัยธานีนะจ้าเนี่ย บินมาสายเดียวจ้า เหมารถมาเลยจ้า เพื่อบอยแอนพนานอนดูทุกวัน วันนี้จะเห็นตัวจริง
ได้เห็นตัวจริงแล้ว
วันนี้ที่รอคอย รอคอยมา 1 ปีแล้วจ้า
อันนี้คือเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ครั้งแรกค่ะ ที่เห็นมาดูแบบหน้าเวทีใกล้ๆ จ้ะ
อ๋อ เบิ่งส่วนมากเขาสิ
เบิ่งแต่นี่
เบิ่งแต่ในไลฟ์สด
ยังไม่เจอตัวจริง
ขอบคุณนะครับ
จ้า ติดตามตลอด
แม่บ่ไปกินข้าวกินน้ำบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
คือบ่เอาน้องเพชรน้องพลอยมานำ
<laughs> โอกาสหน้าเนาะ นั่งกับไผนี่หรือผู้เดียว
หลายคนอยู่คนบ้านมา
จองไว้ถามหมู่เลยว่าเถอะ
แม่น นะผู้สายอยากมาหาน้องเพชรน้องพลอย
บอย ศิริชัยครับ
เป็นหยังกัน
ใช่ครับ
เป็นหยังคือบ่ได้เอามา
อันมันบ่มีผู้พามา สวัสดีครับ อันนี้มาจากไสน้อ
ว่าเป็นยายเราไป
อยู่ใกล้ๆบ่แม่ ทราบข่าวจากช่องทางไหนครับ เบิ่งในโทรศัพท์
แม่มาจากไหนล่ะ
มาหลายคนบ่แม่มื้อนี้
บูรณะพู้นแหล้ว
เอาเฮามาปูสาดทา พี่น้องนี่แหละครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ อย่าญาติสาดกันเด้อ บ่ เอายังนี่ เมียน้อยยายเบิ่ง อ้าวยายเบิ่งมีแต่ถึงเนาะ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้คือสีสันด้านหน้าเวทีบริเวณปูเสื่อจับจองที่นั่ง แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็สิมีการหยอกล้อศิลปินนะครับ อาจสิบางงานก็สิมีเขียนว่าเมียน้อยบอย ศิริชัย อหย่างซี้นะพี่น้อง มาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงเจอกันที่บ้านโนนข่านะครับ ไปเลยครับ อันนี้ทีมงานเจ้าภาพครับ